ห้ามพลาดสำหรับท่านที่เสพติดความสะใจและจินตนาการอันเร่าร้อน มู่หลงเหวยว่านลิขิตหวนลักในรูปแบบหนังสือเสียงและอีบุ๊กซื้อได้ที่เมบแล้ววันนี้ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับ episode นี้ค่ะก็มีเรื่องราวนะคะของบทวิเคราะห์ทางด้านของวงการบันเทิงจีนค่ะ เพราะว่าช่วงนะคะต้อนรับปีใหม่ของจีนตรุษจีนที่เพิ่งผ่านมาเนี่ยมีเรื่องราวของคนในวงการบันเทิง แจกซองแดงกันเยอะเลยนะคะ ก็ทำให้มีเหล่าบรรดาของผู้อาวุโสในวงการบันเทิงเขาก็ออกมาพูดคุยถึงเรื่องนี้ค่ะ เขาบอกว่าการชิงนะคะซองแดง ช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็คือตรุษจีนของจีนเนี่ยกลายเป็นไวรัลเป็นอย่างมากเลยนะคะ แล้วก็เบื้องหลังความโกลาหลนั้นก็ซ่อนความจริงอันน่าเศร้าเอาไว้ด้วย เดี๋ยวเรามาดูบทความวิเคราะห์กันค่ะ ก็เขาบอกว่าการชิงซองแดงนะคะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนี่ยกลายเป็นไวรัลทั้งไปลู่นะคะเฉินเจ๋อหยวนสองคนนี้ได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้ใช้จ่ายอย่างใจกว้างแห่งวงการบันเทิงจีนค่ะ แจกเยอะมากเลยนะคะ มากที่สุดเลยมั้งไปลู่กับเฉินเจ๋อหยวนนะ แล้วก็เบื้องหลังความโกลาหลนั้นก็ซ่อนความจริงอันน่าเศร้า และความจริงใจในยุคของคนดังในโลกอินเทอร์เน็ตค่ะ ก่อนเที่ยงคืนของวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ เซิร์ฟเวอร์ของเว่ยป๋อก็สั่นสะเทือนค่ะจากการชิงซองแดงอย่างบ้าคลั่งที่เขาเรียกว่าอังเปานะคะ ปีใหม่เนี้ยเราก็ต้องทวงคืนทุกสิ่งที่เราสูญเสียไป บันทึกรายการแล้วพรุ่งนี้ฉันจะเล่นเว่ยป๋อจับตาดูเฉินเจ๋อหยวนและป่ายลู่นะคะสองคนดังใจกว้างแห่งวงการบันเทิงจีนไม่มีขีดจำกัดจ่ายกันมหาศาล คือมันจะมีคอมเมนต์ที่ตื่นเต้นแล้วก็มีชีวิตชีวาเหล่านี้นะคะ ขึ้นเป็นแฮชแท็กกันเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็แพร่กระจายไปทั่วแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียนะคะ ด้วยกระแส แฮชแท็กนะคะ สองพันยี่สิบหก Red Envelope Grouping ค่ะ ชาวเน็ตที่แบบโอ้โหนับไม่ถ้วนเลยก็จ้องมองโทรศัพท์มือถือของพวกเขาแล้วก็คอยกด refresh นะคะ ที่หน้าเพจของเวยป๋อเพื่อที่จะคว้าซองแดงค่ะ เข้ามาแทนที่นะคะคำอวยพรปีใหม่แบบเดิมๆ กระแสความคลั่งไคล้ซองแดงที่จุดประกายโดยเหล่าคนดังนะคะ อย่างไปลู่แล้วก็เฉินเจ๋อหยวนได้ก้าวข้าม ขอบเขตของคำว่าผลประโยชน์ของแฟนคลับไปแล้วค่ะ มันกลายเป็นภาพจำลองนะคะ ย่อส่วนของระบบนิเวศการจราจรในวงการบันเทิงจีน ความพยายามใหม่ในการเชื่อมโยงคนดังกับสาธารณชนทางอารมณ์นะคะ เป็นการแข่งขันที่ลึกซึ้งระหว่างความจริงใจกับเล่ห์เหลี่ยมค่ะ แล้วก็ระหว่างความสนุกสนานกับความมีเหตุผล ก่อนอื่นนั้นนะคะ เรามาชี้แจงที่มาแล้วก็การพัฒนาของกระแสความคลั่งไคล้นี้ ทำลายข้อสันนิษฐานด้วยข้อเท็จจริงค่ะ การตรวจสอบความจริงด้วยหลักฐานที่น่าเชื่อถือกันก่อนนะคะ วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบหก เนี่ยเป็นวันส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ตามปฏิทินจันทรคติจีน วันนี้ไม่เพียงแต่เป็นเทศกาลแห่งการรวมญาติเท่านั้น แต่ว่ายังเป็นวันพิเศษสำหรับเหล่าคนดังในวงการบันเทิง ที่จะแจกซองแดงแล้วก็ตอบแทนสังคมอีกด้วยค่ะ ตามรายงานที่น่าเชื่อถือนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากหนังสือพิมพ์ Southern Daily ที่อ้างว่าอันฮุย Traffic Ratio ค่ะ ระบุว่าในเหวยป๋อจะมีคนดังกว่า หกสิบ คนด้วยกัน แจกอั่งเปานะคะ ในวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สองพันยี่สิบหก แพลตฟอร์มอย่างเป็นทางการยังได้จัดกลุ่มเวลาแจกซองแดงไว้อย่างชัดเจนค่ะ โดยไปลู่จะอยู่ที่เวลา ยี่สิบสาม นาฬิกา ซึ่งตรงกับคุณกวนเสี่ยวถงแล้วก็หลี่เฉิน รวมทั้งศิลปินคนอื่นๆนะคะ ไม่มีข้อจำกัดพิเศษใดๆเกี่ยวกับการแจกอั่งเปาด้วย ทำให้แฟนๆและผู้ใช้งานทั่วไปสามารถเข้าร่วมได้ค่ะ ในขณะเดียวกันนะคะ เฉินเจ๋อหยวน ซึ่งได้รับฉายาว่านักใช้เงินฟุ่มเฟือยแห่งวงการบันเทิงจีนจากชาวเน็ตนะคะ แม้ว่าจะไม่ได้อยู่ในตารางอย่างเป็นทางการในตอนแรก แต่ก็สร้างความคาดหวังสูงในหมู่ชาวจีน จากรายงานที่น่าเชื่อถือค่ะเกี่ยวกับการแจกซองแดง อย่างต่อเนื่องของเขาในช่วง สาม ปีที่ผ่านมานะคะ ท้ายที่สุดแล้วค่ะ เขาเป็นศิลปินที่ถึงแม้จะกระดูกไหปลาร้าหัก แล้วก็ต้องทนทุกข์ทรมานจากความเจ็บปวดอย่างแสนสาหัสนะคะ ก็ยังมาแจกอั่งเปามูลค่ากว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น หยวน โดยไม่มีเงื่อนไขใดๆใน สาม จุดแจก ในคืนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ค่ะ จนทำให้เซิร์ฟเวอร์ของเว่ยโป๋ล่มไปชั่วขณะหนึ่งนะคะ ความตื่นเต้นของชาวเน็ตเนี่ยไม่ใช่เรื่องไร้เหตุผล เพราะความคาดหวังทุกอย่างได้รับการสนับสนุนจากความสำเร็จในอดีตที่น่าเชื่อถือจากรายงานที่น่าเชื่อถือของ NetEase News นะคะ ในเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบห้า ก็คือปีที่แล้วเนี่ย เฉินเจ๋อหยวนประสบอุบัติเหตุล้มในคืนส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ก็ทำให้กระดูกไหปลาร้าของเขาหักนะคะ แม้ว่าจะเพิ่งตรวจร่างกายเสร็จแล้วก็เตรียมผ่าตัดค่ะ เขาก็ไม่ทำให้ชาวเน็ตผิดหวังเลย เขาโพสต์ข้อความติดตลกก่อนว่า กระดูกหักครั้งแรกของผม เกิดขึ้นในคืนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ช่างเป็นลางดีจริงๆ จากนั้นเขาก็แจกนะคะ ซองแดงขนาดใหญ่ สาม ซองค่ะ รวมเป็นเงิน หนึ่งแสนห้าหมื่น หยวน โดยไม่มีเงื่อนไข หรือข้อกำหนดใดๆนะคะ แฟนๆ แล้วก็ผู้ชมทั่วไปสามารถเข้าร่วมได้ง่าย เพียงแค่รีเฟรชหน้าเว็บค่ะ จำนวนผู้เข้าร่วมที่มากมายมหาศาลทำให้ฟังก์ชันบางอย่างของเว่ยป๋อปิดใช้งานชั่วคราวนะคะ ชาวเน็ตบางส่วนก็แชร์ภาพหน้าจอประสบการณ์การรับซองแดงของตน บางคนได้รับเงินหลายร้อยหยวนค่ะ ในขณะที่บางคนได้รับจำนวนน้อยกว่า แม้แต่คนที่ไม่ได้อะไรเลยนะคะ ก็ยังแสดงความคิดเห็น เช่นเจ๋อหยวนดูแลตัวเองดีๆนะ ความรู้สึกนี้มีค่ากว่าซองแดงใดๆ จากสถิติที่ไม่สมบูรณ์นะคะ เฉินเจ๋อหยวนได้แจกซองแดงไปรวมแล้วเนี่ย สี่แสนแปดหมื่นแปดพัน หยวนในช่วง สาม ปีที่ผ่านมาค่ะ โดยไม่มีการทำการตลาดหรือดึงดูดผู้ชมใดๆ เขาเพียงแค่แจกจ่ายสิ่งดีๆด้วยเจตนาที่จะแบ่งปันโชคลาภนะคะ ซึ่งเป็นเหตุผลหลักที่ทำให้ชาวเน็ตเรียกเขาด้วยความรักว่าผู้ใจบุญแห่งวงการบันเทิงจีนค่ะ เมื่อมองไปที่ป่ายลู่นะคะ ศิลปินที่อยู่ในวงการมานานหลายปี การที่เธอเนี่ยอยู่ในรายชื่อเป้าหมายสำคัญของชาวเน็ตก็มาจากความเป็นมิตรกับแฟนๆ และความใจกว้างของเธอในอดีตเช่นกันนะคะ แม้ว่าก่อนหน้านี้ป่ายลู่เคยสร้างความฮือฮาเรื่องการกำหนดราคาสินค้าและกติกาการรับบัตรเข้าชมคอนเสิร์ตเปิดตัวเพลงใหม่ของเธอค่ะ ในเดือนกันยายนของปี สองพันยี่สิบสี่ ไปลู่ได้วางจำหน่ายสินค้าในราคาตั้งแต่ สามสิบห้าถึงหนึ่งร้อยแปดสิบห้า หยวน และการซื้อสินค้าเท่านั้นที่จะทำให้ได้รับบัตรเข้าชมในการมีสิทธิ์ไปจับฉลากนะคะ โดยไม่มีการกำหนดขั้นต่ำในการซื้อ ซึ่งก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์จากชาวเน็ตบางส่วนว่าเป็นการเก็บเกี่ยวผลประโยชน์จากแฟนคลับค่ะ และสื่อที่มีชื่อเสียงนะคะ อย่างกวนหมิง ดอทคอม ก็ได้รายงานเรื่องนี้เช่นกัน อย่างไรก็ตามเนี่ยปฏิเสธไม่ได้ว่าไปลู่ก็ยึดมั่นในแนวทางที่ตรงไปตรงมานะคะ เกี่ยวกับการให้สิทธิพิเศษในช่วงเทศกาลค่ะ โดยแจกซองแดงแบบไม่มีขั้นต่ำนะคะ ในวันส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่มาโดยตลอด ซองแดงเหล่านี้มีเงินจำนวนมาก แล้วก็มีกติกาที่ง่ายๆค่ะ แม้ว่าจะไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการล่วงหน้าเกี่ยวกับซองแดงจำนวนมากแบบไม่มีขั้นต่ำของไปลู่ แต่ว่ากระแสบนโลกออนไลน์ในปัจจุบันก็บ่งชี้ว่านี่ไม่ใช่แค่ข่าวลือ แต่ว่าเป็นความคาดหวังที่สมเหตุสมผลจากประสบการณ์ในอดีตนะคะ หัวใจสำคัญของความฮือฮานี้ นอกจากชื่อเสียงในอดีตของศิลปินแล้วก็คือเครื่องมือคว้าซองแดงที่มีประสิทธิภาพค่ะ ในปีนี้นะคะ สองพันยี่สิบหก ตามคำแนะนำที่น่าเชื่อถือซึ่งเผยแพร่โดยนะคะ อันฮุย Traffic Ratio เมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ค่ะ การแจกซองแดงของเหล่าคนดังในวันส่งท้ายปีเก่านั้นจะแบ่งออกเป็น แปด ช่วงเวลาด้วยกันนะคะ นั่นก็คือมีเวลา ห้าโมงเย็นนะคะ ถึงตีหนึ่ง ผู้ใช้สามารถใช้กลยุทธ์การจัดกลุ่มแบบซองแดงอังเปา เพื่อจัดกลุ่มคนดังที่แจกซองแดงในช่วงเวลาเดียวกันเป็นกลุ่มๆค่ะ ทำให้สามารถรีเฟรชแล้วก็รับซองแดงได้พร้อมกันด้วย เมื่อเทียบกับการค้นหาทีละคนนะคะ วิธีนี้เร็วกว่าถึง ห้า เท่าค่ะ และก็ช่วยหลีกเลี่ยงนะคะ การพลาดซองแดง เนื่องจากการเปลี่ยนเส้นทางไปยังหน้าอื่นๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ คู่มือดังกล่าวนั้นระบุรายชื่อคนดังที่เข้าร่วมในแต่ละช่วงเวลาไว้อย่างชัดเจน ในบรรดาคนดังเหล่านั้นเนี่ยไปลู่ก็จะเป็นช่วงเวลาห้าทุ่มนะคะ กลุ่มปลูกพืชค่ะก็จะเป็นเวลาเที่ยงคืน แล้วก็มีคุณจางลั่วอินนะคะตีหนึ่งค่ะ ก็กลายเป็นจุดสนใจของชาวเน็ต เนื้อหานะคะ เชิงปฏิบัติเช่นขั้นตอนการสร้างกลุ่มอังเปา แล้วก็เทคนิคการ refresh แบบสองช่องทาง ก็ถูกแชร์แล้วก็บันทึกอย่างแพร่หลายโดยชาวเน็ตนะคะ ความคิดเห็นเช่นบันทึกรายการแล้ว และใช้ชีวิตบนเวยป๋อค่ะ ก็สะท้อนให้เห็นถึงความปรารถนาของชาวเน็ต ที่จะมีส่วนร่วมในกระแสอั่งเปาอย่างมีประสิทธิภาพด้วยนะคะ เมื่อความนิยมของหัวข้อนี้เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเนี่ยแฮชแท็กที่เกี่ยวข้องก็พุ่งขึ้น สู่หัวข้อที่กำลังเป็นที่นิยมบนเวยป๋ออย่างรวดเร็วค่ะ โดยมีการพูดคุยมากกว่า สิบ ล้านครั้งในเวลาอันสั้น เสียงที่แตกต่างกันปรากฏขึ้นนะคะ ก็ก่อให้เกิดภูมิทัศน์ความคิดเห็นสาธารณะที่หลากหลายค่ะ เบื้องหลังกระแสนี้นะคะ เหล่านั้นก็ไม่ได้เพิ่มการตัดสินตามความรู้สึกส่วนตัว แต่ว่าสรุปเฉพาะประเด็นถกเถียงแล้วก็การอภิปรายหลักของชาวเน็ต เพื่อฟื้นฟูสภาพแวดล้อมความคิดเห็นสาธารณะที่แท้จริงที่สุด ประเด็นถกเถียงที่หนึ่งนะคะ การที่ดาราแจกซองแดงจำนวนมากเป็นวิธีที่จริงใจในการเอาใจแฟนคลับ หรือเป็นกลยุทธ์การตลาดเพื่อสร้างกระแสนิยมนะคะ มีคำถามค่ะ นี่ก็คือประเด็นหลักของการอภิปรายในเวทีความคิดเห็นสาธารณะนี้ ผู้สนับสนุนโต้แย้งว่าในวงการบันเทิงจีนเนี่ยที่การสร้างยอดผู้เข้าชมเว็บไซต์เป็นสิ่งสำคัญยิ่ง และการตลาดแบบเน้นตัวบุคคลแพร่หลาย การที่เหล่าคนดังเต็มใจแจกเงินจริง โดยไม่มีข้อกำหนดขั้นต่ำนั้น เป็นสิ่งที่แสดงถึงความจริงใจอย่างหาได้ยากค่ะ ชาวเน็ตบางคนกล่าวว่าเมื่อเทียบกับศิลปินที่ส่งเค้กอิเล็กทรอนิกส์หรือว่ารูปถ่ายพร้อมลายเซ็นแล้ว ตั้งเงื่อนไขการแชร์ต่อและการติดตามจำนวนมาก ไปลู่และเฉินเจ๋อหยวนที่ไม่ใช้กลอุบาย แล้วก็แจกเงินโดยตรงนั้น ถือว่ามีความจริงใจมากแล้ว โดยเฉพาะเฉินเจ๋อหยวนที่ยืนยันจะแจกซองแดง แม้จากที่เขาแบบเออกระดูกหักในตอนนั้น โดยไม่ได้ใช้เพื่อเรียกความเห็นใจหรือโปรโมทละครเรื่องใหม่เลยนะคะ ความรู้สึกบริสุทธิ์เช่นนี้ยากที่จะนิยามว่าเป็นกลยุทธ์เพื่อการเรียกผู้เข้าชมค่ะ ชาวเน็ตบางคนก็เปรียบเทียบกับการกระทำของหลี่อี้ถงในช่วงก่อนวันตรุษจีนนะคะ จากรายงานของสื่อที่น่าเชื่อถือไม่ว่าจะเป็น Modern Express กวนหมิง ดอทคอม นะคะ หลี่อี้ถงถูกกล่าวหาว่าลิปซิงค์ระหว่างการร้องเพลงคู่กับเฉินเจ๋อหยวนในคืนก่อนวันตรุษจีนค่ะ ไม่ถึงสองชั่วโมงหลังจากเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ เธอก็ได้แจกอั่งเปามูลค่านะคะ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หยวน โดยไม่มีกำหนดขั้นต่ำค่ะ ซึ่งเป็นคำพ้องเสียงกับคำว่าความสุขยั่งยืนตลอดสี่ฤดูนะคะ เป็นการแก้ปัญหาค่ะด้านภาพลักษณ์อย่างชาญฉลาด พร้อมทั้งส่งคำอวยพรปีใหม่ไปพร้อมกันค่ะ ชาวเน็ตต่างชื่นชมเธอว่ามีทักษะการประชาสัมพันธ์ระดับสูงที่ยอดเยี่ยม แล้วก็วิธีการใช้การกระทำแทนคำอธิบายนะคะ นี่เป็นการแสดงออกถึงความจริงใจอย่างแท้จริงค่ะ ฝ่ายตรงข้ามก็แย้งว่าการที่คนดังแจกซองแดงนั้นเป็นรูปแบบการตลาดนะคะ แบบดึงดูดผู้ชมที่มีต้นทุนต่ำ แต่ได้ผลตอบแทนสูง ชาวเน็ตคนหนึ่งชี้ว่าสำหรับศิลปินระดับท็อปเนี่ยเงินในซองแดงหลายหมื่นหรือหลายแสนหยวนนั้นเป็นเพียงแค่ค่าใช้จ่ายเล็กน้อยแต่สามารถสร้างกระแสในโซเชียลมีเดียได้อย่างง่ายดายสร้างภาพลักษณ์ใจกว้างและรักแฟนคลับดึงดูดความนิยมนะคะจากสาธารณชนและมูลค่าทางการค้าแล้วก็ปริมาณการเข้าชมค่ะที่ตามมานั้นก็สูงกว่าจำนวนเงินในซองแดงมากเลยชาวเน็ตบางคนก็บ่นว่าสิ่งที่เรียกว่าไม่มีเกณฑ์นั้นแท้จริงแล้วยังคงต้องการให้ชาวเน็ตติดตามบัญชีของเหล่าคนดังและเฝ้ารออยู่บนเวยป๋อมันเป็นเรื่องของการเพิ่มความนิยมและกิจกรรมของคนดังโดยพื้นฐานมันเป็นเกมการดึงดูดการเข้าชมแบบได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายและไม่จำเป็นต้องยกย่องมันมากเกินไปหรอกชาวเน็ตคนอื่นๆก็ยกประเด็นข้อโต้แย้งก่อนหน้านี้ของปายลู่ขึ้นมาค่ะโดยกล่าวว่าเธอเพิ่งถูกวิจารณ์เรื่องการเอาเปรียบแฟนคลับไปแล้วตอนนี้เธอกำลังใช้ซองแดงจำนวนมากเพื่อสร้างภาพลักษณ์รักแฟนคลับของเธอนะคะซึ่งณจุดนี้ก็ทำให้เกิดความสงสัยในเรื่องการฟอกขาวค่ะประเด็นถกเถียงที่สองการที่ชาวเน็ตไปตั้งแคมป์นะคะรอรับซองแดงเป็นการสนุกสนานในเทศกาลหรือว่าเป็นไปตามกระแสโดยไม่คิดหน้าคิดหลังกันแน่ก็เป็นเครื่องหมายคำถามที่สองค่ะเมื่อกระแสการรอรับซองแดงทวีความรุนแรงขึ้นชาวเน็ตจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆก็เข้าร่วมกองทัพตั้งแคมป์นะคะโดยบางคนถึงกับพูดติดตลกว่าฉันจะไม่ไปดูงานเฉลิมฉลองตรุษจีนในวันส่งท้ายปีเก่าหรอกฉันจะไปโฟกัสที่การรับซองแดงแทนปรากฏการณ์นี้ได้จุดประกายการถกเถียงในหมู่ชาวเน็ตนะคะผู้สนับสนุนนั้นโต้แย้งว่าการรับซองแดงเป็นเพียงรูปแบบหนึ่งของความบันเทิงในช่วงเทศกาลตรุษจีนค่ะไม่ว่าจะเป็นสมาชิกในครอบครัวให้ซองแดงหรือเหล่าคนดังแจกซองแดงเพื่อการกุศลแก่นแท้ก็คือการเพลิดเพลินกับบรรยากาศเทศกาลและการแบ่งปันโชคลาภจุดสำคัญของตรุษจีนคือบรรยากาศที่คึกคักการรอซองแดงจากคนดังไม่ใช่เรื่องของเงินไม่กี่หยวนหรือสิบหยวนแต่เป็นการสนุกกับความผิดหวังหากไม่ได้รับความประหลาดใจหากได้รับและบรรยากาศแห่งการเฉลิมฉลองร่วมกับชาวเน็ตคนอื่นๆมันเป็นพิธีกรรมเทศกาลฤดูใบไม้ผลิรูปแบบใหม่ค่ะชาวเน็ตบางคนก็แสดงความคิดเห็นนะคะซึ่งสะท้อนความรู้สึกของหลายๆคนโดยเฉพาะอย่างยิ่งในโลกที่เร่งรีบในปัจจุบันค่ะผู้คนจำนวนมากเดินทางอยู่ตลอดเวลาการคว้าซองแดงในคืนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่สามารถช่วยบรรเทาความคิดถึงบ้านและทำให้พวกเขารู้สึกถึงความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่จากคนแปลกหน้าที่เป็นคนดังนะคะแล้วทำไมถึงจะไม่มีล่ะ อย่างไรก็ตามค่ะฝ่ายตรงข้ามก็แย้งว่าชาวเน็ตบางคนตกอยู่ในกับดักของการทำตามกระแสอย่างไม่ลืมหูลืมตา การนอนดึกเพื่อรอซองแดง แม้กระทั่งเสียสละเวลาอยู่กับครอบครัว มาคอยกด refresh ที่หน้าจออยู่ตลอดเวลา มันไม่คุ้มค่าเลย ชาวเน็ตบางส่วนแสดงความคิดเห็นว่า ชาวเน็ตบางคนหมกมุ่นกับการแย่งซองแดงมากเกินไป ถึงขั้นบ่นว่าดารางกถ้าไม่ได้ซองแดงค่ะความสนุกสนานในเทศกาลที่แท้จริง กลับกลายเป็นเครื่องมือสำหรับการเปรียบเทียบและการบ่นไปแล้ว ซึ่งขัดกับเจตนารมณ์ดั้งเดิมของซองแดงที่ต้องการมอบพรต่างหาก ชาวเน็ตที่มีเหตุผลมากกว่าก็ชี้ว่า การแย่งซองแดงเป็นเพียงความบันเทิง เราไม่ควรเอาเรื่องสำคัญมาเป็นเรื่องใหญ่แก่นแท้ของเทศกาลตรุษจีนก็คือ การใช้เวลากับครอบครัวไม่ใช่การจ้องมองเงินรางวัลเล็กๆน้อยๆบนโทรศัพท์มือถือค่ะ ประเด็นที่สามก็คือ การรวมกลุ่มรับซองแดงนะคะ นั่นมีประสิทธิภาพแล้วก็สะดวกสบายหรือไม่ หรือว่าเป็นการเพิ่มการแข่งขัน เพื่อแย่งชิงพื้นที่บนโลกออนไลน์กันแน่ค่ะ สำหรับไวรัลนะคะ การรับอังเปาเป็นกลุ่มก็เป็นไปได้ แต่ก็มีชาวเน็ตบางส่วนที่แสดงความกังวลในเรื่องนี้เช่นกัน ผู้สนับสนุนนั้นก็โต้แย้งว่าการรวมซองแดงเป็นกลุ่มนะคะ เป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความชาญฉลาดของชาวเน็ตค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเหล่าคนดังแจกซองแดงเป็นจำนวนมาก การรวมกลุ่ม refresh หน้าเว็บอย่างมีประสิทธิภาพจะช่วยหลีกเลี่ยง การพลาดโอกาสแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพในการรับซองแดงด้วยสำหรับชาวเน็ตที่ต้องการร่วมเฉลิมฉลองเทศกาลแต่ว่าไม่อยากเสียเวลามากนะคะ การรวมซองแดงเป็นสิ่งที่มีประโยชน์มาก พวกเขาสามารถติดตามศิลปินที่ชื่นชอบ แล้วก็เข้าร่วมกิจกรรมส่งเสริมการขายได้อย่างมีประสิทธิภาพสูง คู่มือที่เผยแพร่นะคะ โดยอันหุย Traffic Ratio ยังระบุอย่างชัดเจนด้วยว่าวิธีนี้ช่วยให้ชาวเน็ตประหยัดเวลาแล้วก็แรงในการรับอังเปาค่ะ ซึ่งก็เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆที่ใช้งานได้จริงนะคะ อย่างไรก็ตามผู้คัดค้านก็คือฝ่ายตรงข้ามก็เชื่อว่าการเกิดขึ้นของการรวมซองแดงเป็นกลุ่มเนี่ยทำให้การแข่งขันเพื่อแย่งชิงพื้นที่บนโลกออนไลน์ในวงการบันเทิงรุนแรงขึ้น แล้วก็ทำให้การรับอังเปาสูญเสียความสนุกแบบดั้งเดิมไป เดิมทีแล้วการคว้าซองแดงนั้นนะคะอาศัยโชค แต่ตอนนี้มันกลายเป็นเรื่องของทักษะแล้วก็ความเร็วบนโลกอินเทอร์เน็ต บางคนถึงกับจัดทำนะคะกลยุทธ์ที่จะให้ได้รับซองแดงแล้วก็ตารางงานของเหล่าคนดังเอามาแจกกันเลยค่ะ เปลี่ยนกิจกรรมบันเทิงให้กลายเป็นภารกิจไปแล้วเหมือนกับการทำงานเลย ชาวเน็ตบางส่วนยังกังวลว่าวิธีการคว้าซองแดงของแบบหมู่คณะเนี่ยอาจนำไปสู่การสแปมโดยชาวเน็ตบางกลุ่มนะคะ ส่งผลกระทบต่อการปฏิสัมพันธ์ปกติของบัญชีคนดังค่ะ แล้วก็อาจก่อให้เกิดข้อถกเถียงที่เกี่ยวกับความคิดเห็นสาธารณะใหม่ๆนะคะ ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยชาวเน็ตบางส่วนยังพบว่ามีบัญชีฉวยโอกาสปล่อยรายชื่ออังเปาของคนดังปลอมๆออกมา แล้วก็ใส่ปลั๊กอินคว้าซองแดงลงไปหลอกลวงชาวเน็ตค่ะ ซึ่งก็กลายเป็นประเด็นย่อยภายใต้หัวข้อของการรวมกลุ่มคว้าอั่งเปานะคะ หลังจากพิจารณาข้อโต้แย้งแล้วก็การอภิปรายทั้งหมดนี้แล้ว ก็ไม่ยากที่จะเห็นว่าความคลั่งไคล้ซองแดงในวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ไม่เคยที่จะเป็นเรื่องขาวหรือดำตัดสินไม่ได้อย่างชัดเจน ในฐานะของบรรณาธิการสื่ออาวุโสแล้วก็คอลัมนิสต์นะคะ ก็คือท่านที่เขียนบทวิเคราะห์ท่านนี้ค่ะ เขาบอกว่าที่เฝ้าสังเกตวงการบันเทิงในประเทศมาอย่างยาวนานเนี่ยฉันเนี่ยไม่อยากจะตัดสินเชิงคุณภาพเกี่ยวกับแรงจูงใจของเหล่าคนดังที่แจกซองแดงหรือพฤติกรรมของชาวเน็ตที่แย่งชิงซองแดงเหล่านั้น เพราะว่าในแวดวงความคิดเห็นสาธารณะเนี่ยมีความหลากหลายมาก ทุกเสียงก็ย่อมมีเหตุผลของตัวเอง และทุกพฤติกรรมย่อมมีตรรกะเบื้องหลังค่ะ อย่างไรก็ตามเราสามารถก้าวข้ามข้อจำกัดของกระแสและสูตรสำเร็จ แล้วก็มาพูดคุยกันในมุมมองระยะยาวแล้วก็มีเหตุผลมากขึ้นเกี่ยวกับสิ่งต่างๆที่อยู่เบื้องหลังการเฉลิมฉลองนี้ ซึ่งสมควรแก่การไตร่ตรองอย่างลึกซึ้งของเรา เช่นความจริงใจ ความมีเหตุผล การผสมผสานระหว่างประเพณีและความทันสมัย และการพัฒนาอย่างยั่งยืนของระบบนิเวศบันเทิงในประเทศ อย่างไรก็ตาม การคว้าซองแดงของชาวเน็ตนั้นควรเป็นไปเพื่อความบันเทิง ในช่วงเทศกาลตรุษจีนเท่านั้นไม่จำเป็นต้องหมกมุ่นมากเกินไป แล้วก็สิ่งสำคัญคือต้องมีสติ ความหมายที่แท้จริงของเทศกาลตรุษจีนคือการรวมญาติ และการใช้เวลาร่วมกันอย่างมีคุณภาพ เป็นการปล่อยวางความเหนื่อยล้าของปี พูดคุยกับครอบครัวเกี่ยวกับอดีต และมองไปข้างหน้าเกี่ยวกับอนาคต เราสามารถเข้าร่วมในกิจกรรมคว้าอั่งเปาของเหล่าคนดัง เพลิดเพลินกับบรรยากาศเทศกาล แล้วก็รู้สึกถึงความเมตตาจากคนแปลกหน้าแต่เราก็ไม่ควรทำอะไรเกินเลย เช่น การอยู่ดึกดื่นเพื่อที่จะคว้าซองแดงมาให้ได้ การเสียสละเวลาที่ต้องอยู่กับครอบครัว การบ่นและเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น เพราะว่าเรานั้นไม่ได้ซองแดงบ้าง หรือหลงเชื่อกลยุทธ์ปลอมๆ แล้วก็ซอฟต์แวร์โกงๆ อย่างไม่ลืมหูลืมตา เพื่อให้ได้ซองแดงอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ในขณะเดียวกัน ชาวเน็ตก็ควรเรียนรู้ที่จะแยกแยะระหว่างข้อมูลจริงและข้อมูลเท็จเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกหลอกลวงด้วยข้อมูลเท็จนะคะ ก็บัญชีผู้ใช้จำนวนมากเนี่ยก็ได้ฉวยโอกาสเผยแพร่จำนวนเงินซองแดงของดาราออกมา มีปลั๊กอินการรับซองแดงด้วยแล้วก็รายชื่อพิเศษที่มันเป็นข้อมูลเท็จไม่เป็นความจริงค่ะ ทำให้ชาวเน็ตมากมายหลงผิดแล้วก็คลิกไปติดตาม แล้วก็อาจถึงขั้นถูกหลอกลวงเอาเงินไปด้วยสื่อที่น่าเชื่อถือนะคะ ก็ได้รายงานแล้วว่าย้ำเตือนประชาชนหลายครั้ง รายชื่อผู้ได้รับซองแดงของดาราอย่างเป็นทางการ ควรยึดตามประกาศอย่างเป็นทางการนะคะ ก็คือของเว่ยป๋อเขาก็จะมีประกาศด้วยเพื่อนๆ ในวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ค่ะ แล้วก็มีตาราง on air นะคะ ที่ใช้อ้างอิงด้วยก็โพสต์อยู่บนเว่ยป๋ออย่างแท้จริงเลยนะคะ ก็ต้องระวังนะคะ แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะ ในโอกาสแห่งความสุขจากการแจกซองแดงเนี่ย เราก็ขออวยพรให้ชาวเน็ตทุกคนมีความสุข ในวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ แล้วก็มีความสุขกับการอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากับครอบครัวขอให้ปีม้าเป็นปีที่เจริญรุ่งเรือง และขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆ ขอให้เราทุกคนมีกำลังใจที่จะทวงคืนสิ่งที่สูญเสียไป และมีสติปัญญาที่จะหวงแหนสิ่งที่มีอยู่ตอนนี้ ในปีใหม่นี้มีความกระตือรือร้นที่จะร่วมเฉลิมฉลอง และมีสติที่จะคงความมีเหตุผล ขอให้วงการบันเทิงมีความจริงใจมากขึ้น แล้วก็มีการบิดเบือนน้อยลงมีความอบอุ่นมากขึ้น แล้วก็มีการแข่งขันที่ดุเดือดน้อยลง ขอให้ทุกการกระทำที่ดีงาม ได้รับการยกย่อง ทุกความพยายามได้รับการตอบแทน และทุกเทศกาลตรุษจีน เต็มไปด้วยการอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวและความอบอุ่นค่ะ เอาละค่ะ ก็อย่างไรก็ตามเนาะสำหรับพวกเราคนไทยก็ไม่ได้มีเว็บไซต์ไหนที่แบบจะแจกซองแดงอย่างแท้จริง <laughs> ก็อย่างในสงกรานต์ก็ไม่มีใช่ไหมคะ ก็มีแค่พูดถึงการทำบุญกันเฉยๆ ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมหนึ่งนะคะ ก็ทางบรรณาธิการอาวุโสของสื่อเนาะสื่อบันเทิงก็ได้วิเคราะห์ออกมาแล้ว เขาก็ยังเห็นว่าถ้าแบบเออถ้ามีเหตุมีผลแล้วก็ไม่หมกมุ่นเกินไปเนี่ยนี่ก็เป็นสิ่งที่ดี ก็ถือได้ว่าเป็นการเปลี่ยนบรรยากาศแล้วก็ทำให้ช่วงของตรุษจีนมีความคึกคืนมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะเอาล่ะค่ะ เพื่อนๆล่ะคะมีใครได้รับอั่งเปาบ้างเอ่ยอยู่เมืองไทยหรือว่ามีใครเข้าไปเล่นเอ่อเหวยป๋อในวันที่ดาราเขาแจกอั่งเปากันบ้างนะคะ ก็มาเล่าให้แอดวานฟังบ้างที่ช่องคอมเมนต์นะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ